เว่นจ้าเซเว่นจ้าอันนี้อาจจะ อาจจะหมดเยอะนะจ๊ะ อาจจะหมดหลายตังค์เลยนะจ๊ะ อยากให้กูออกมาจัง ดูจ้าหลายอย่างนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะที่รักเยอะแยะเลยนะจ๊ะ เยอะแยะเลยนะจ๊ะ จ้า ทุกอย่างที่อยากกิน มาดูอีกดูอีก จ้า แม่หกเจ็ดแปดอ่ะ อืมโทษทีจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ เก็บให้ นี่อยากให้ออกมาซื้อดีนัก ถ่ายให้ดูซะเลย สามีให้ให้มาซื้อของ
สวัสดีค่ะ แม่จ๋าไปเซเว่นค่ะ ไปซื้อของกินมา หิวข้าวค่ะ แต่ซื้อข้าวมาแล้วนะคะ ซื้อ เนี่ยมากินก่อน สปาเกตตี้ อร่อยค่ะ เผ็ด เผ็ด อยากกินเอง เผ็ดๆอ่ะ โล่งๆ สุดยอด อร่อยค่ะเพื่อนๆ อ๋อ ถึงจะเผ็ดแต่ก็อร่อย อ๋อ กินไม่หมด อิ่มแล้วเพื่อน กินมันเยอะ กินหมดนี่ก็อืดพอดี เผ็ดด้วย เป็นคน เลือกเองแหละอยากกินเผ็ดๆ ถามว่าเย็นฟันไหมเย็น ใครเป็นบ้างอะ กินกาแฟแล้วมันมีน้ำแข็งอะก้อนเล็กๆอะเนาะมันอมอมเสร็จแล้วมันก็เลยพลอยให้เคี้ยวแล้วก็ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ แม่จ๋ากินไม่หมดค่ะเพื่อนๆ อาจจะเอาไว้กินเดี๋ยวหิวแล้วค่อยกินใหม่นะคะ ท้องอืดเลยอะกินหมดนี่ท้องอืด มันเป็นสปาเกตตี้อะเนาะ เป็นแป้งอะเนาะทุกคนเนาะ สปาเกตตี้ขี้เมา มันก็เลยเผ็ด ขี้เมาไก่ โอ้ย เช็ดโต๊ะ กินไปเช็ดไป ซื้อกาแฟเซเว่น คาปูชิโน่ กินน้ำหมดเหลือน้ำแข็ง ก็เลยกลายเป็น เทเข้าไปน้ำแข็งมันเข้าปากไงก็เลยกลายเป็นเคี้ยวติด ติดนิสัยการเคี้ยวน้ำแข็งอะก้อนเล็กๆนะไม่ใช่ก้อนใหญ่ค่ะ โอ้ย ผัดขี้เมา สปาเกตตี้ผัดขี้เมาไก่ มันก็เผ็ดเนาะคำว่าผัดขี้เมาเนาะทุกคน พอกินพอกินแล้วมันก็กลายเป็นแบบว่า ทำให้เผ็ดอะ เผ็ดแล้วมันแน่นจมูก โอเคค่ะเพื่อนๆแม่จ๋าก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะที่รับชมคลิปแม่จ๋าจนจบ จะสั้นจะยาวจะคลิปสั้นคลิปยาวทุกคนก็ชมให้ ถ้าใครดูถึงตอนจบเลยเอ๊ะครึ่งนึง ก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะเพื่อนๆเราทำ YouTube เรารู้ว่ากดกด YouTube การดู ยังไงที่เราจะได้นาทีได้ชั่วโมงได้อะไรอย่างนี้เนาะ Maeja ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ขอลาคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ